สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็แฟนๆที่ผ่านทางเข้ามารับชมกันในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ สกู๊ปข่าวซิตี้วันนี้ครับเป็นเรื่องของปิร์โล่แห่งยอร์คเชียร์ครับทางคาวินฟิลิปนั่นเองนะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับบอกว่าคาวินฟิลิปครับถึงสิ่งที่เขาต้องทำที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับท่ามกลางความผิดหวังนะครับ คาวินฟิลิปครับยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากที่เขาย้ายจากลีดยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเชื่อว่าคาวินฟิลิปครับอาจรู้สึกหงุดหงิดกับการไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ต้องการให้ทางโรดี้ครับยืนตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงเพื่อประโยชน์ของทีม ฟิลิปต้องทนกับการเริ่มต้นที่ยากลำบากที่ซิตี้หลังจากที่เขาย้ายจากลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและยังไม่เคยได้ออกสตาร์ทหรือแม้กระทั่งการลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีสำหรับสโมสรใหม่ของเขาอาการบาดเจ็บหลายครั้งครับโดยเฉพาะปัญหาไหล่ที่ต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อแก้ไข ทำให้ความคืบหน้าของเขาต้องหยุดชะงักนะครับแต่ตอนนี้ครับสภาพร่างกายของเขากลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง เกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันในคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศอาจได้เห็นคาวินฟิลิปประเดิมสนามให้กับเดอะบลูอย่างเต็มตัวและให้โรดี้ที่ได้ลงเล่นมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆของซิตี้ได้พักบ้างนะครับเป๊ปโกด้ากล่าวว่าฟิลิปต้องพร้อมที่จะผลักดันเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งกองกลางเพื่อไม่ให้มาตรฐานของเขาหลุดลอยไปนั่นเองนะครับผมค่อนข้างแน่ใจครับว่าเขาหงุดหงิดเมื่อคุณมาที่สโมสรใหม่และไม่สามารถลงเล่นได้ แต่อะไรคือสิ่งที่สำคัญหลังการผ่าตัดเขากลับจากฟุตบอลโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบและตอนนี้เขาสบายดีแค่เป็นเรื่องของเวลาเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่มากมาย เราจะใช้เขาเขาต้องต่อสู้กับโรดี้เพื่อประโยชน์ของเราทุกคน เขาต้องทำให้โรดี้นอนไม่หลับบ้างซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เขาต้องทำเมื่อถูกถามว่าฟิลิปสามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้หรือไม่เป๊ป กวาร์ดิโอลาตอบแบบทันทีเลยว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขา จะสามารถสู้กับโรดี้ได้แค่ไหนนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสโมสรใหญ่ๆถึงต้องมีผู้เล่นเก่งๆแบบนี้ โรดี้รู้ดีว่าต้องทำอะไรคุณภาพบอลยาวของเควินดีกว่าโรดี้ส่วนการจ่ายบอลระยะสั้นๆการคุมจังหวะหรือการ control บอลโรดี้ดีกว่าทุกคน ผู้เล่นทุกคนต่างมีคุณสมบัติของตัวเองแต่พวกเขาสามารถเล่นร่วมกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องเล่นด้วยมิดฟิลด์โฮลดิ้งสองคนที่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเกมกับเชลซีเราต้องการคาวิน ผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ซ้อมหลังจบฟุตบอลโลกผมไม่อยากให้คุณบาดเจ็บเมื่อคุณไม่ฟิตคุณมีความเสี่ยงมากขึ้นในการฝึกซ้อมหรือในการแข่งขันมันเป็นแบบนั้นซึ่งดีกว่าไหมที่จะหยุดพักสัก สองสาม วันและเมื่อคุณฟิตหรืออยู่ในสภาพที่จะลงซ้อมได้ก็ออกไปลุยได้เลย และแน่นอนครับในเกมคาราบาวครับในของคืนนี้ครับที่จะเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันครับเชื่อว่าทางคาลวิน ฟิลลิปครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับสิบเอ็ดคนแรกของทัพเรือใบสีฟ้านะครับรวมถึงพวกฮูเดนอัลบาเรสครับน่าจะได้รับโอกาสต่อเนื่องครับและบางทีก็อาจจะได้เห็นนะครับ อัลบาเรสจับคู่กับทางเออร์ลิงเบลฮาลันครับสำหรับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้นะครับแน่นอนครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับต้อง rotation นะครับบางตำแหน่งนะครับเพื่อที่ว่าซิตี้ยังมีโปรแกรมหนักนะครับก็คือพรีเมียร์ลีกในศุกร์สัปดาห์นี้ครับที่จะไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับที่เจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของทางจอร์เชียปิโร่นะครับที่จะได้ comeback กลับมาเป็นตัวจริงให้กับซิตี้สักทีครับหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่กับทางซิตี้ในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็ถ้าคุณลงไปแล้วทำได้ดีนะครับเชื่อว่านะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็น่าจะให้โอกาสคาลวิน ฟิลลิปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางคาลวิน ฟิลลิปเองก็เป็นนะครับนักเตะที่มีคุณภาพนะครับ potential ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเขาได้เวลาในสนามครับได้เวลาได้โชว์ของบ้างครับเชื่อว่า เขาจะกลับมาครับสำหรับทางปิโลแห่งยอร์กเชียร์นะครับ